ดีค่ะ วันนี้นะคะคุณ kru.cherry ก็จะมาสอนวิชา วิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ในเรื่องของโครงสร้างของพืชนั่นเองนะคะ นี่โครงสร้างของพืชนี้นะคะ พืชก็คือต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือพืชในพืชพันธุ์ต่างๆก็ได้เนาะไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีโครงสร้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละโครงสร้างเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้ด้วยว่าหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ซึ่งหน้าที่อันแรกของส่วนต่างๆ ของพืชก็คือหน้าที่ของรากนั่นเองนะคะ รากเนี่ยนะคะมีหน้าที่เป็นส่วนนะคะของพืชที่เจริญเติบโตและแพร่ขยายใต้ดินนั่นเองนะคะ ข้อ2นะคะ ทำหน้าที่ช่วยยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดินได้ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าต้นไม้เนี่ยมันตั้งตรงขึ้นไปได้อย่างไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้นรากของมันก็คือเป็นตัว ยึดนั่นเองนะคะ ให้ลำต้นตั้งอยู่บนดินได้เนาะ ต่อไปข้อ3นะคะ รากเนี่ยมีหน้าที่ดูดนะคะ ดูดน้ำ ดูดแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะ ขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรากเปรียบเสมือนปากนั่นเอง คุณครู เคยอธิบายไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรากเนี่ยมีหน้าที่คล้ายๆปากของมนุษย์เราเลยเนาะทีนี้รากก็แบ่งออกเป็น3ประเภทเลยนี่ค่ะ มีรากแก้วรากแขนงแล้วก็รากฝอยนั่นเองเราไปรู้จักรากแก้วกันก่อนนะคะ ตรงเส้นสีฟ้าๆที่ครูได้ชี้ให้ดูเห็นไหมเอ่ยนะคะ รากแก้วนะคะมีลักษณะนะคะเป็นรากที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ คือจะใหญ่ตั้งแต่โคนเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นมันด้านบนนะคะ โคนของมันพอ มาถึงปลายมันก็จะเรียวเล็กลงมานั่นเองเนาะ ต่อไปรากแขนงนะคะ ก็เป็นรากที่เจริญเติบโตออกมาจากรากแก้วนั่นเองนะคะ ก็คือมีรากแก้วและก็จะมีรากแขนงเห็นไหมเอ่ยลูกศรสีส้มชี้ให้นักเรียนดูนะคะ ก็จะแตกออกมาเป็นรากแก้ว เอ้ยขอโทษค่ะ ก็จะแตกออกจากรากแก้วเป็นรากแขนง <laughs> นั่นเองเนาะ ต่อไป รากฝอยนี่ค่ะ ลูกศรสีชมพูชี้ให้ดูเห็นไหมเอ่ย มันก็จะเป็นรากเส้นเล็กๆนะคะ ที่มีขนาด โตสม่ำเสมอกันนะคะ งอกออกมาเป็นกระจุกกระจุกแยกออกมาจากรากแขนงอีกหนึ่งทีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรากทั้ง3อย่างนี้ก็จะมีลักษณะที่ทำไมกันคะ แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะเอาไปดูส่วนที่2ของพืชกันดีกว่านะคะ ก็คือส่วนของลำต้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ลำต้นเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง ก็คือ 1 ลำเลียงน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งลำต้นเนี่ยจะลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะ ไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ ลำเลียงน้ำนะคะไปสู่ใบ เพราะว่าเพื่อใช้ในการอะไรคะ สร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะ ต่อไป ลำต้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่ลำเลียงอาหารนะคะ เมื่อรากเราดูดซึมอาหารจากดินและ นะคะ ลำต้นก็ต้องมีหน้าที่ลำเลียงก็คือพาอาหารเหล่านี้ไปยังส่วนต่างๆ ของพืชนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลำเลียงอาหารคือลำเลียงอาหารนะคะ ที่สร้างขึ้นจากใบ เมื่อตอนคาบที่แล้วนะคะ คุณครูอธิบายไว้ว่าใบสามารถสร้างอาหารเองได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอใบ นะคะสร้างอาหารเองได้แล้วลำต้นก็เลยจะต้องมีหน้าที่ลำเลียงอาหารนั้นนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะจ๊ะไปดูส่วน ต่อไปเลยนะคะ มีรากแล้วนะคะ มีลำต้นแล้วก็ต้องมีใบนั่นเองนะคะไปดูหน้าที่ของใบกันเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าหน้าที่ของใบเนี่ย หรือใบพืชเนี่ยนะคะ มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามชนิดของพืชนะคะ ใบเนี่ยมีหน้าที่หลักๆเลยนะคะ คือสร้างอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้สำหรับหายใจ แล้วก็ใช้สำหรับคายน้ำนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ซึ่งทำหน้าที่หายใจเนี่ย ถ้าใบทำหน้าที่หายใจเนี่ยจะหายใจโดยแลกเปลี่ยนแก๊สทางปากใบนะคะไปดูลักษณะของปากใบกันนะคะ นี่ตามลูกศรที่ครูได้ชี้ไปเลยเห็นไหมคะ นี่ปากใบจะมีหน้าที่ คล้ายๆกับปากนะคะ เปิดปิดเปิดปิดเห็นไหมเอ่ย เมื่อหายใจเข้าไป ก็ปล่อย แก๊สออกซิเจนออกมา ถ้าหายใจแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปก็ปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมานะคะ แล้วก็ มีหน้าที่คายน้ำด้วยเนาะ ใบมันสามารถคายน้ำออกมาได้ด้วยเนาะนี่มาดูลักษณะของปากใบกันเห็นไหมคะ เมื่อเราซูมกันแล้วนะคะ ซูมออกไป ใบก็จะมี ปากประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ปากใบมันก็จะเป็นรูเนาะ ปากปิดปากเปิดก็แล้วแต่เนาะ ไปดู สรุปแล้วนะคะส่วนประกอบของ พืชเนี่ยมีทั้งหมด3อย่างนั่นเองใช่ไหมคะเริ่มจากอันแรกคือรากนะคะอยู่ส่วนล่างสุดเลยรากก็มีหน้าที่ช่วยยึดลำต้นนะคะให้ตั้งอยู่บนดินได้นะคะดูดน้ำและแร่ธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆนั่นเองก็คือปากรากเปรียบเสมือนกับปากนั่นเองเนาะต่อไปลำต้นนะคะลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านและใบนะคะเพื่อให้ได้รับอากาศและแสงแดดนะคะแล้วก็เป็นทางลำเลียงน้ำ ธาตุอาหารแล้วก็อาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชลำต้นก็เปรียบเสมือน หลอดอาหารของเราลงไปสู่กระเพาะอาหารของเรานั่นเองเนาะต่อไปใบนี่ใบมีหน้าที่ก็คือสร้างอาหารนะคะแล้วก็ใช้สำหรับหายใจเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็คายน้ำด้วยเนาะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆให้นักเรียนเข้าใจเนาะว่า หน้าที่ต่างๆของส่วนประกอบ ของพืชเนี่ยมีดังต่อไปนี้ที่ครูได้อธิบายไปเนาะทีนี้ไปดูต่อเลยค่ะ ทีนี้เรามายกตัวอย่างบ้าง ตัวอย่างลักษณะแล้วก็หน้าที่ของส่วนต่างๆของแตงโมนั่นเองนะคะ นักเรียนหลายคนรู้จักแตงโมใช่ไหมแต่อาจจะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าลำต้นของมันใบของมันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะนี่หน้าตาก็จะเหมือนดังรูปเลยนะคะซึ่งใบ เขาอธิบายก่อนใบเนี่ยนะคะมีหน้าที่สร้างอาหารนะคะต่อไปลำต้นมีหน้าที่ลำเลียงอาหารนะคะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของ ต้นใบหรือแม้กระทั่งลูกนะคะต่อไปรากนะคะรากมีหน้าที่ยึดลำต้นนะคะและดูดน้ำแล้วก็อาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของ ต้นหรือผลหรือลูกของมันนั่นเองนะคะต่อไปดอก แตงโมมีดอกด้วยนะคะเด็กๆดอกของมันนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยเหมือนในรูปเลยนะคะซึ่งดอกมีหน้าที่ขยายพันธุ์เอ๊ะแล้วมันจะขยายพันธุ์ได้ยังไงล่ะคะคุณครูก็ดอกของมันถ้าได้เกสรถ้าได้รับการผสมกันแล้วระหว่างเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียปุ๊บนะคะมันก็จะกลายเป็นผลทันทีนะคะก็จะกลายออกมาเป็นลูกแตงโมแล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะต่อไปก็จะเป็นผลอันสุดท้ายเห็นไหมคะผลนี้นะคะมีหน้าที่ทำไมคะขยายพันธุ์เอ๊ะขยายพันธุ์ยังไงล่ะคะคุณครู ในผลหรือลูกของแตงโมเนี่ยมันมีอะไรด้วยดำๆก็คือเม็ดหรือเมล็ดนั่นเองนะคะก็นำเม็ดของแตงโมเนี่ยนำไปปลูกได้อีกด้วยก็เป็นการขยายพันธุ์ ต่อไปให้มีแตงโมสืบพันธุ์ต่อไปนั่นเองเนาะทีนี้ตัวอย่างต่อไปเลย ตัวอย่างของต้นมะขามนะคะว่ามีส่วนต่างๆอะไรบ้างก็จะมีใบนี่ใบมะขามเห็นไหมคะในรูปใบมีหน้าที่ทำอะไรคะสร้างอาหารลำต้นล่ะคะลำเลียงอาหารรากก็ทำหน้าที่ ยึดลำต้นแล้วก็ดูดน้ำแล้วก็ดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นนั่นเองใช่ไหมคะอ้าวดอกดอกนี่หน้าตาเหมือนในรูปเลยนะคะ ดอกก็จะขยายพันธุ์เหมือนกันทำหน้าที่คล้ายๆเมล็ดแตงโมเลยเมื่อดอกผสมเกสรกันเรียบร้อยแล้วปริ้งก็เกิดเป็นอะไรลูก ฝักมะขามนั่นเองใช่ไหมก็คือเป็นผลนั่นแหละพอเป็นผลออกมาปุ๊บในมะขามก็จะมีอะไรอีกลูกเม็ดหรือเมล็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นผลของมันมีเม็ดแล้วก็เมล็ดสามารถเอาไปทำอะไรได้ด้วยขยายพันธุ์นั่นเองนะคะอ้าวตัวอย่างอันสุดท้ายแล้วนะคะก็คือต้นข้าวโพดนั่นเองนะคะต้นข้าวโพดดูใบมันสิใบมีหน้าที่ทำไมสร้างอาหารลำต้นมีหน้าที่ลำเลียงอาหารรากมีหน้าที่ยึดลำต้นแล้วก็ดูดน้ำและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของ ต้นนั่นเองนะคะต่อไปดอกดอกก็หน้าตาประมาณนี้นะคะเหมือนในรูปเลยนะคะดอกมีหน้าที่ขยายพันธุ์นะคะเมื่อมันขยายพันธุ์เสร็จเรียบร้อยนะคะมันก็จะออกเป็น ฝักข้าวโพดนะคะก็จะเป็นผลหรือเรียกว่าเมล็ดก็ได้ เมื่อทีนี้อ้าวในคุณครูคะใน ข้าวโพดไม่เห็นมีเมล็ดเลย เม็ดข้าวโพดนะลูกสามารถนำไปปลูกได้นั่นเองนะคะแต่ว่าถ้านักเรียนนำไปต้มแล้วเนี่ย เม็ดของมันก็จะไม่สามารถนำไปแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนอยากปลูกข้าวโพดก็สามารถนำเมล็ดที่ยังไม่ได้ต้มเนี่ยนะเอาไปปลูกได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าส่วนต่างๆของ ต้นไม้แล้วก็หน้าที่ของต้นไม้นะคะมีลักษณะที่ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปเนาะพอครูสรุปครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีการบ้านหนึ่งอย่างนะคะให้นักเรียนทำนะคะซึ่งการบ้านนี้คุณครูจะส่งไปนะคะเป็นรูปเนาะ ยังไงนักเรียนก็ วาดเป็นต้นไม้ออกมานะคะแล้วก็ให้นักเรียนระบายสีต้นไม้ของนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็ ชี้ส่วนต่างๆตามที่คุณครูได้ชี้ในใบงานแล้วก็บอกมาว่าตรงนี้ชื่ออะไรเรียกว่าอะไรนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้คุณครูก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ